ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ รู้มือแล้วลือหนักโค้ชที่เคยร่วมงานกับมาดามแป้งเตรียมขึ้นแท่นคุมทัพช้างศึกชุดใหญ่ โดยความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลไทยทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่อยู่ในช่วงของการสรรหาเฮดโค้ชคนใหม่ก่อนจะเข้ามาร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ ที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมที่ถึงนี้ โดยก่อนหน้านี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เปิดเผยแล้วว่ายังอยู่ในระหว่างการเลือกสรรและก็ทำงานร่วมกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยมีเฮดโค้ชจากหลายชาติส่งโปรไฟล์ยื่นข้อเสนอเข้ามาไม่น้อยกว่า สิบหก รายด้วยกันนะ แต่ถ้าว่าล่าสุดนะฮะก็มีข่าวลือหนาหูมาว่าเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุดใหญ่จะเป็นโค้ชคนที่คุ้นเคยที่เคยทำงานร่วมกับทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำในระดับสโมสรมาก่อนหน้านี้ ซึ่งโค้ชคนดังกล่าวมีประสบการณ์การคุมทีมในไทยลีกมาอย่างยาวนานและเคยพาสโมสรดังคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ประเทศไทยมาแล้วนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในผู้คร่ำวอดในวงการฟุตบอลเยาวชนของประเทศไทยและก็มีดีกรีจบโปรไลเซนส์ตามสเปคที่ต้องการอีกด้วยนะ ทั้งนี้ในศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพช่วงปลายปีนี้ทางด้านของทีมชาติไทยอยู่ร่วมกลุ่ม เอ กับทางเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และก็อีกทีมจากรอบเพย์ออฟอย่างทางบรูไนหรือติมอร์เลสเตส่วนกลุ่ม บี นั้นจะมีแชมป์เก่าเวียดนามและก็อีกสี่ชาติอย่างทางมาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชาและก็สปป.ลาวโดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมที่จะถึงนี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้นะครับผมรู้กันแล้วว่าเป็นใคร ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นใครกันแน่คนที่อยู่ในดวงใจของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำคนนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้โค้ชบ่อยๆนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อินโดนีเซียประกาศแมตช์เอเชียนคัพ เจ็ด และก็ สิบสอง ลงแข่งขันที่ประเทศไทย โดยทางทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การนำทัพของชินตายังดีกรีกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้เตรียมคุมทัพลงสนามนัดสำคัญที่ประเทศไทยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกพบกับทางทีมชาติไต้หวันระหว่างวันที่ เจ็ด และก็วันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ ซึ่งวันที่ เจ็ด ตุลาคมทีมชาติอินโดนีเซียพบกับทางทีมชาติไต้หวันส่วนวันที่ สิบสอง ตุลาคมทีมชาติไต้หวันพบกับทางทีมชาติอินโดนีเซียเอาเป็นว่างานนี้ผมศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ก็จะเริ่มแข่งขันกันในช่วงวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้กันแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนทัพช้างศึกภาพหลุดกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่พร้อมแคปชั่นนับถอยหลัง โดยงานนี้ทางทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่ระหว่างรอการประกาศการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่โดยทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเปิดเผยแล้วว่าสัปดาห์หน้าทุกคนจะได้เห็นโฉมหน้ากุนซือทีมชาติใหญ่อย่างเป็นทางการซึ่งล่าสุดทำเอาแฟนบอลฮือฮาไม่ใช่น้อยนะฮะเมื่อทางเพจบีบางปะกงโพสต์ภาพกุนซือชาวไทยระดับ เอ เอฟ ซี Pro License พร้อมกับระบุแคปชั่นมาว่านับถอยหลัง ซึ่งไม่แน่ใจมาว่าอาจจะหมายถึงกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่หรือไม่ซึ่งภาพดังกล่าวนั้นเป็นภาพของเสด็จเจเด็ดมีลาภอดีตกุนซือการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ปัจจุบันคุมทีมค้างคาวมหาการเมืองกาญยูไนเต็ดอยู่ณเวลานี้ หรือนี่คืออาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้กับทางแฟนบอลไทยจริงๆนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้มาดามแป้งก็เซอร์ไพรส์แต่งตั้งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะคุมทัพช้างศึกอยู่สามปีมาแล้วแต่อย่างไรก็ตามเป็นใครเข้ามาคุมทีมก็ขอให้พวกเขาประสบความสำเร็จนะครับและก็พวกเรานั้นก็พร้อมจะส่งแรงใจแรงเชียร์สู้ไปด้วยกันเพื่อให้ทีมชาติไทยของเรานั้นกลับมายิ่งใหญ่กันอีกครั้งงานนี้สู้ๆนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเขากันด้วย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หลังวีลีกตัดจบไม่มีแชมป์ซิโก้ตอบแฟนบอลฮองอันยาไลแล้ว โดยหลังจากทางวีลีกลีกอาชีพของทางเวียดนามประกาศไม่จัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเป็นทางการเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งคณะกรรมการการบริหารของทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามจึงระงับและก็ยุติจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพระดับชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในทุกลีก ซึ่งล่าสุดทางโค้ชซิโก้ได้โพสต์ข้อความทำแฟนบอลฮองอันยาไลนะฮะใจชื้นด้วยข้อความเป็นภาษาเวียดนามมาว่า คงซาโดทวันโอโดยซัดเลา หรือแปลเป็นไทยประมาณว่าไม่เป็นไรฉันอยู่ตรงนี้อีกนานอยู่นะ สำหรับทางวีลีกได้มีมติไม่มีทีมแชมป์ของการแข่งขันฟุตบอลวีลีกหนึ่งและก็วีลีกสองของการแข่งขันฟุตบอลถ้วยไม่มีเลื่อนชั้นไม่มีการปรับให้ตกชั้นในทุกลีกอาชีพในครั้งนี้ และจากผลการแข่งขันสูงสุดถึงนัดที่สิบสองของการแข่งขันระดับชาติต้องรายงานเพื่อจะเป็นพื้นฐานต่อทางสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ในการกำหนดให้ตัวแทนสโมสรเวียดนามเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานการออกใบอนุญาตของ เอ เอฟ ซี ในปัจจุบันนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ทางโค้ชซิโก้ก็บอกว่าเขาคนนี้ยังอยู่กับทีมอีกนานแสนนานเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไปไหน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จบแค่รอบนี้รวมผลงานชิงแชมป์โลกหกสมัยโต๊ะเล็กไทย โดยทีมชาติไทยลงสนามเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด พ่ายกับทางคาซัคสถานตัวแทนจากทวีปยุโรปไป ศูนย์ต่อเจ็ด ทำให้ทีมชาติไทยตกรอบเพียงแค่รอบนี้ซึ่งผลงาน หก สมัยในการโลดแล่นรอบสุดท้ายฟุตซอลโลกทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สองพัน แล้วที่ประเทศกัวเตมาลา สองพันสี่ จากไต้หวัน สองพันแปด จากบราซิล สองพันสิบสอง จากไทย และก็ สองพันยี่สิบเอ็ด จากทางลิทัวเนีย ทีมตัวเล็กไทยของเรานั้นผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีม สาม สมัยติดต่อกันใน สาม สมัยหลังนี้ นี่คือผลงานทั้งหมดของทีมชาติไทย ในเวทีฟุตซอลโลกตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนี้ โดยทีมชาติไทยฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพัน ประเทศกัวเตมาลา โดยรอบแรกนั้นก็แพ้อุรุกวัยเป็นต่อสี่ รอบที่สองก็ไทยก็แพ้อียิปต์ไปศูนย์ต่อเจ็ด รอบที่สามไทยแพ้ฮอลแลนด์เป็นต่อหก ผู้ทำประตูยุทธนาพลศักดิ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ต่อมานะผมทีมชาติไทยฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันสี่ ประเทศไต้หวัน ผลงานรอบแรกตอนนั้นไทยก็แพ้เช็กไปหนึ่งต่อสอง แล้วก็นัดที่สองแพ้บราซิลหนึ่งต่อเก้า นัดที่สามไทยชนะออสเตรเลียไปสามต่อสอง ต่อมาทีมชาติไทยฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันแปด ที่ประเทศบราซิล โดยงานนี้ผลงานรอบแรกนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไทยแพ้อิตาลีไปศูนย์ต่อหนึ่ง นัดที่สองไทยชนะอเมริกาไปห้าต่อสาม นัดที่สามไทยแพ้ปารากวัยไปศูนย์ต่อแปด และนัดที่สี่ไทยก็แพ้โปรตุเกสไปสองต่อสาม ต่อมาฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศไทย โดยงานนั้นผลงานรอบแรกนะฮะ ไทยก็ชนะคอสตาริกาไปสามต่อหนึ่ง ไทยแพ้ยูเครนไปสามต่อห้า และก็ไทยแพ้ปารากวัยไปสามต่อสอง และผลงานรอบสองทีมสุดท้าย ไทยแพ้สเปนไปหนึ่งต่อเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบหก ประเทศโคลัมเบีย โดยงานนี้ผลงานรอบแรกแพ้รัสเซียไปสี่ต่อหก นัดที่สองชนะคิวบาไปแปดต่อห้า นัดที่สามชนะอียิปต์ไปสองต่อหนึ่ง และผลงานรอบสองทีมสุดท้าย นัดแรกนั้นแพ้อาเซอร์ไบจานไปแปดต่อสิบสาม ต่อมาทีมชาติไทยฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ปัจจุบันที่ประเทศลิทัวเนีย งานนี้รอบแรกนั้นไทยแพ้โปรตุเกสหนึ่งต่อสี่ รอบสองเสมอโมร็อกโกหนึ่งต่อหนึ่ง รอบสามชนะหมู่เกาะโซโลมอนเก้าต่อสี่ ส่วนผลงานรอบสองทีมสุดท้าย งานนี้ทีมชาติไทยนั้นก็แพ้คาซัคสถานไปศูนย์ต่อเจ็ด นัดเมื่อวานนี้ ซึ่งนักเตะที่ยิงประตูในเวทีชิงแชมป์โลกได้มากที่สุดนะฮะ งานนี้คนที่หนึ่งก็จะเป็นสุภวุฒิเถื่อนกลางทำไปทั้งหมด สิบสอง ประตู คนที่สองจะเป็นจิรวัฒน์สอนวิเชียรทำไปทั้งหมด สิบ ประตู คนที่สามจะเป็นกฤษดาวงแก้วทำไปเจ็ดประตู คนที่สี่จะเป็นเจษฎาชูเดชทำไปเจ็ดประตู และคนที่ห้าก็จะเป็นยุทธนาพลศักดิ์ พัทยาเปี่ยมคุ้ม เลิศชายอิสราสุวิภากร ประเสริฐอินนุ้ย พานุวัฒน์จันทา และก็เอกพงศ์สุรัตน์สว่างนะฮะทำไปได้ทั้งหมด สอง ประตู ซึ่งนักเตะที่ลงเล่นชิงแชมป์โลกมากที่สุดในครั้งนี้ก็จะมีสามสมัยนะฮะจะเป็นอนุชามั่นเจริญ ภานุวัฒน์จันทา ณรงค์ศักดิ์ คงแก้ว เลิศชายอิสราสุวิภากร จิรวัฒน์สอนวิเชียร สุภวุฒิเถื่อนกลาง เจษฎาชูเดช อภิวัฒน์แจ่มเจริญ และก็กฤษดาวงแก้วนะครับ ส่วนเล่นมาแล้วสองสมัยก็จะมียุทธนาพลศักดิ์ พัทยาเปี่ยมคุ้ม สมพงษ์พึ่งผูก เศรษฐกรชัย สมคิด หรือว่าชื่อเก่าเขา ชื่นตา สุรพงษ์ธมพา ปริญญาปั้นดี ประเสริฐอินนุ้ย เสริมพัฒน์คุ้มถิ่นแก้ว ณัฐวุฒิหมัดยะลาน และก็ณัฐพลสุทธิโรจน์นะฮะ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยศึกฟุตซอลที่ประเทศลิทัวเนีย ถือว่านักเตะทีมชาติไทยโต๊ะเล็กของเรานั้นทำให้จำที่สุดแล้ว ก็อย่าไปว่าเขามากนะครับผมไปให้กำลังใจกันดีกว่า เพราะงานนี้ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ ฟุตบอล